เมื่อวานเราสองคนได้ไปลงพื้นที่ในงานสว
พบประชาชน
พบประชาชนครบรอบหนึ่งปีโอ้โหได้เห็นบรรยากาศมากมายโดยรายการของเรานะคะทั้งอ้อมแล้วก็ยศเนี่ยลงพื้นที่เลยแล้วก็มีการไลฟ์
ครับ
เฟซบุ๊ก ด้วย
ใช่แล้ว
วันนี้ค่ะเรามีภาพบรรยากาศในงานครบรอบหนึ่งปีกับโครงการสวพบประชาชนนะคะมาฝากคุณผู้ชมด้วยบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันนะคะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราสองคนนะครับอยู่กันที่รัฐสภานะครับกับงานที่ทางคณะสมาชิกวุฒิสภาจัดขึ้น ซึ่งเป็นจัดกิจกรรมสัมมนาดำเนินโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้ชื่องาน หนึ่ง ปีสวพบประชาชน ประชาชนได้อะไร
ใช่แล้วค่ะและในวันนี้นะคะมีการจัดกิจกรรมมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการสัมมนานะคะหรือว่าการจัดแสดงนิทรรศการต่างๆเป็นการรวบรวมผลงานเลยว่าหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะท่านคณะสวได้ทำอะไรเพื่อกับประชาชนบ้าง
ใช่ครับ
รวมถึงมีการโหแสดงผลิตภัณฑ์มากมายโอท็อปสินค้าโอท็อปค่ะวันนี้มากันหลากหลายพื้นที่ถึงเจ็ดพื้นที่เลยทีเดียวนะคะส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้ค่ะอ้อมกับยศจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศกันนะคะ
งั้นนำเรียนว่าวันนี้นะครับเราก็ มาร่วมกันดำเนินการนะครับมีสาระสำคัญอยู่ สามสี่ เรื่อง
ค่ะ
สาระสำคัญแรกคือเราสรุป ผลงานที่เราไปทำมาสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของแต่ละภาคเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับเจ็ดภาคเป็นอย่างไรอันนี้นิทรรศการเป็นเป็นส่วนที่หนึ่ง
ค่ะ
ส่วนที่สองก็คือส่วนของการดำเนินการในห้องประชุม นะครับห้องประชุมก็จะมีกราบเรียนเชิญท่านประธานวุฒิสภานะครับท่านมากรุณาให้เกียรติมาเปิดงาน
ค่ะ
พอเปิดงานเสร็จเรียบร้อยก็เป็นการเสวนา
ค่ะ
เสวนาจาก พี่น้องประชาชนที่ในพื้นที่ทั้งเจ็ดภาคสำหรับการที่ประชาสวไปพบท่านที่บ้าน และวันนี้ท่านมาพบสวที่บ้านของเราในส่วนที่สามก็เป็นเรื่องของการ สัมภาษณ์ ผู้ที่มาร่วมงาน
ยินดีมากๆเลยนะคะก็ได้ทราบว่าโอ้โหท่านคณะสวนะคะได้ช่วยเหลือประชาชนมากมายเลยทีเดียวโดยเฉพาะโครงการนี้
ตอนนี้ที่ทำอยู่เนี่ยผมถือว่าก็ พัฒนาได้ดีมาก แล้วก็ดูจากประสบการณ์ต่างๆนะครับ ของเราเป็นการพบปะประชาชนอย่างแท้จริง สิ่ง ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งงานด้านนิติบัญญัติ และเป็นประโยชน์ทั้งงานด้าน การปฏิรูปประเทศ
ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของปวงชน ไปดูว่าประชาชนเนี่ย เขามีความทุกข์ยากทุกข์ร้อนอย่างไร แม้เราจะไม่ได้ไปทำเอง
ครับ
เราดูเราเอาปัญหาต่างๆของประชาชน รับฟังมาแล้วก็มาเข้าที่สภา
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราสองคนนะครับก็อยู่กับพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตถามในมุมของโครงการนี้ครับว่าความคาดหวังของโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ความคาดหวังก็คือว่า เราทำอย่างไรที่สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยจะได้ไปพบปะพี่น้องประชาชนนะครับอย่างมีมิตรไมตรีปฏิบัติหน้าที่อย่างกัลยาณมิตร เมื่อผ่านไปหนึ่งปีแล้วนะครับเราก็สรุปว่า อะไรก็ตามที่ทำความผาสุกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับอย่างน้อยรอยยิ้มที่เป็นกำลังใจให้กันและกันนั้นก็ถือว่าบรรลุผลแล้วครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับท่านสุนีจึงวิโรจน์นะครับสวัสดีครับ ในส่วนของงานสวพบประชาชนหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยครับในส่วนของท่านเองรับผิดชอบในส่วนงานไหนบ้างครับ
เอ่อสำหรับตัวดิฉันเองเนี่ย
ครับ
จะช่วยในงานเรื่องประชาสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนคนไทยส่วนใหญ่จะไม่รู้จักกับสวเลย
ครับ
ไม่ทราบว่ามีสว เอ๊ะสวคือใครทำอะไร
ครับ
นอกจากงานหลักของเราเรื่องกลั่นกรองกฎหมายนะคะ ติดตามปฏิรูป
ครับ
งานต่างๆนะคะ แล้วเราเนี่ยยังได้มีการพบประชาชนเพื่ออะไร เพื่อได้ติดตามแล้วก็ เสนอแนะหรือรับข้อมูลปัญหาต่างๆนะคะ เพื่อ เราจะได้ทราบว่าเราจะช่วยอะไรได้บ้างในทางที่เป็นตัวกลาง
คุณผู้ชมครับเรามาพูดคุยกับภาคประชาชนกันบ้างนะครับว่าโครงการดีๆแบบนี้มีส่วนในการช่วยเหลือภาคประชาชนอย่างไรกันบ้างตอนนี้ผมอยู่กับพี่สมบูรณ์แล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับผมขออนุญาตถามถึงเรื่องของโครงการนี้เองมีส่วนในการช่วยเหลือในภาคประชาชนอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ จะดีครับเพราะว่าท่านสวก็ได้ดูแลในเขตชุมชนได้ดีมากครับเพราะว่ามีปัญหาอะไรก็ สอบถามท่านแล้วก็ท่านก็ช่วยแก้ไขให้ครับ
โครงการนี้เองเข้ามามีการมีส่วนในการช่วยเหลือภาคประชาชนอย่างไรบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ได้รับการช่วยเหลือจากท่านสวนะครับในพื้นที่ที่ดูแลนะครับไปพัฒนาเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ ครับ
หรือว่าเป็นเรื่องการท่องเที่ยวต่างๆนะครับให้ให้ได้รับความสำเร็จแล้วก็มี มีอะไรที่ดีขึ้นนะครับให้เกิดความเป็นอยู่กับภาคประชาชน
และตอนนี้นะคะอ้อมอยู่กับน้องฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนน้องๆนักเรียนนะคะ ที่วันนี้มาร่วมพูดคุยเสวนากันน้องๆมาจากโรงเรียนสตรีวัดระฆังสวัสดีค่ะน้องฟ้า ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะมางานในวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรตินะคะที่ได้มางานในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเป็นงานที่เปิดรับฟังความเห็นจากประชาชนจากเสียงเล็กๆเนี่ยอาจจะสวเข้าไปลงก็จะได้เป็นเสียงที่ยิ่งใหญ่ขึ้นและจะได้แก้ไขปัญหาได้ต่อไปค่ะ
คิดว่าโครงการนี้ได้ประโยชน์ยังไงให้กับน้องบอลบ้างคะ
ก็อย่างแรกเลยก็คือเราได้รู้บทบาทของท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้รู้ว่าปัญหาของแต่ละภาคของประชาชนอย่างเงี้ยครับ มีปัญหาอะไรบ้าง
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะคะ สินค้าโอท็อปจากกลุ่มจังหวัด เจ็ด ภาคค่ะ โอ้โห
ใช่แล้ว
มากมายเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศกันนะคะ
ใช่เลยนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคืนมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เองก็มีผู้คนที่ให้ความสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานนี้นะครับมาร่วมกันเดินดูสินค้าจากพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็มีผืนมีสินค้าที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมพอสมควรเลยนะครับแล้วก็มีผู้คนที่แบบว่าคอยจับจ่ายซื้อสอยกันแบบช่วยเหลือกันนะครับอย่างเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศโดยรวมกันครับ
ค่ะ สามร้อยแปดสิบ ไม่แพงค่ะคุณผู้ชม
แค่ไหนบ้างครับ
คือจังหวัดชัยนาทเป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำไหลผ่าน แล้วผักตบชวาเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
อ่าเนี่ยค่ะ คือผลผลิตที่อ่าชาวบ้านใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จากที่ไหนคะ
จากสกลนครครับ
สกลนครคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามากับอีกหนึ่งบูธด้วยมาจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเอ่ยมาเต็มเลย
ผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ จี ไอ เป็นระบบออร์แกนิกด้วยนะครับ จากทุ่งกุลาร้องไห้
ทิศทางในปีหน้าๆต่อๆไปเนี่ยครับมีแนวทางยังไงบ้าง
ก็เมื่อเราเห็นผลอย่างนี้แล้วก็แสดงว่าเป็นกำลังใจให้กับสมาชิกวุฒิสภาแล้วว่าต้องไม่ท้อต้องเดินหน้าต่อไปและอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและความผาสุกของพี่น้องประชาชนเนี่ยเราต้องเร่งทำให้สำเร็จให้ได้แล้วโดยเฉพาะเรื่องงานปฏิรูปประเทศเนี่ยนะครับเราจะต้องทำเริ่มต้นและให้เป็นรูปเป็นร่างให้ได้นะครับโดยติดตามเสนอแนะเร่งรัดต่อฝ่ายบริหารว่าให้เริ่มต้นแล้วก็ให้ให้เป็นรูปร่างได้ภายในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยครับ
ครับผม
ครับตั้งเป้าอย่างนั้น
และนี่ก็คือโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนนะครับถือว่าเป็นโครงการดีๆนะครับที่ทางคณะสมาชิกวุฒิสภาเล็งเห็นปัญหาของประชาชนนะครับในการที่จะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะครบรอบหนึ่งปีแล้วแต่ว่าโครงการดีๆแบบนี้จะยังไม่หยุดนะครับเพราะว่าจะคงมีต่อไปเรื่อยๆในการที่จะลงพื้นที่ไปพบปะกับพูดคุยกับประชาชนแล้วก็สอบถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการช่วยอีกทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้มันลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ